ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แมนยูเตรียมขยับ สื่อเผยคาริกรับบทคีย์แมนชี้ขาดแผนเสริมทัพเดือนมกราคม มีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมจัดการประชุมสำคัญภายในสัปดาห์นี้ เพื่อวางแผนกลยุทธ์สำหรับตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคม โดยไมเคิ่ล คาริกหัวหน้าโค้ชชั่วคราวจะมีบทบาทสำคัญในการกำหนดทิศทาง และให้ความเห็นต่อการตัดสินใจขั้นสุดท้ายของสโมสรฟาบริซิโอ โรมาโนเปิดเผยว่ายูไนเต็ดได้ให้ความสำคัญกับการมองหาโอกาสที่เหมาะสมมากกว่าการเร่งรีบปิดดีล เนื่องจากทีมกำลังเผชิญสถานการณ์ที่ท้าทายหลังรั้งอันดับ ห้า ในพรีเมียร์ลีกและมีฟอร์มการเล่นที่ยังไม่นิ่ง คาริกวัย สี่สิบสี่ ปี ซึ่งได้รับการแต่งตั้งคุมทีมชั่วคราวจนจบฤดูกาลหลังจากที่สโมสรแยกทางกับรูเบน อโมริม จะมีส่วนร่วมในการประเมินว่าทีมควรเสริมทัพด้วยสัญญายืมตัวระยะสั้น เสริมเฉพาะตำแหน่งหน้าเป้าหมาย หรืออาจเลือกไม่เคลื่อนไหวในตลาดครั้งนี้ ยูไนเต็ดชนะเพียงหนึ่งจากห้านัดหลังสุดรวมทุกรายการ แม้ก่อนหน้านี้จะส่งสัญญาณว่าจะไม่มีการเสริมทัพครั้งใหญ่ เนื่องจากเป้าหมายหลักไม่พร้อม แต่บรรยากาศหลังชัยชนะในเกมดาร์บี้แมตช์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา อาจทำให้การประชุมครั้งนี้เปิดทางสู่การเสริมทัพเชิงแท็กติกสโมสรยังต้องบริหารสมดุลระหว่างความต้องการเร่งด่วนในระยะสั้นและการวางแผนระยะยาว โดยเฉพาะในตำแหน่งกองกลางและกองหลัง ขณะเดียวกันก็ต้องพิจารณาใช้งบประมาณอย่างระมัดระวัง ภายใต้การบริหารของ อินีออส ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญต่อขอบเขตการเสริมทีมในตลาดหน้าหนาวนี้ เฮาเดลี่เมลสื่อท้องถิ่นรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและฮัลซิตี้บรรลุข้อตกลงยืมตัวโทบี้คอลลิเยอร์กองกลางดาวรุ่งแล้วมิดฟิลด์วัย ยี่สิบสอง ปีจะย้ายไปเล่นกับสโมสรในเดอะแชมเปี้ยนชิพตลอดจนจบซีซั่นนี้ เดอะไทเกอร์หวังว่าจะปิดดีลได้ภายในวันนี้เพื่อที่คอลลิเยอร์จะมีชื่อลงสนามเกมพบเปรสตันนอร์ทเอ็นวันอังคาร มิดฟิลด์จอมขยันย้ายไปอยู่กับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนแบบยืมตัวช่วงครึ่งซีซั่นแรก แต่ได้ลงเล่นเพียง สิบสอง เกมเท่านั้นเพราะมีอาการเจ็บน่องรบกวน รูนี่ยกคาริกคืนกลิ่นอายยุคเฟอร์กูสันหลังแมนยูอัดแมนซิตี้ เวนรูนี่อดีตกองหน้าคนสำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าชัยชนะ สองต่อศูนย์ เหนือแมนเชสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของไมเคิ่ลคาริก ได้มอบบรรยากาศแบบยุคทองในสมัยของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันให้แฟนบอลรุ่นเยาว์ที่เฝ้ารอมานานหลายปีรูนี่กล่าวในพอดแคสต์ของ บี บี ซี รายการ The Wayne Rooney Show ว่าพวกเขาได้ลิ้มรสว่ามันเป็นอย่างไรภายใต้การคุมทีมของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสัน แฟนบอลรุ่นเยาว์บางคนที่ต้องผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากตลอด สิบถึงสิบสาม ปีที่ผ่านมา ไม่ได้เห็นทีมไหนเล่นได้ดีขนาดนั้น มีพลังความเชื่อมั่นและการเล่นที่กล้าหาญกับลูกบอล แต่ก็ยังมีความยืดหยุ่นและเล่นยากด้วย ภายใต้คาริกซึ่งเขารับตำแหน่งชั่วคราวจนจบฤดูกาลหลังการปลดรูเบนอโมริม ยูไนเต็ดกลับมาใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ที่เน้นความกระชับและการทำงานหนัก ส่งผลให้ทีมโชว์ฟอร์มเหนือกว่าอย่างชัดเจน โดยได้ประตูจากไบรอัน เอมเบอโมและแพทริก ดอกู ในเกมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมารูนี่มองว่านี่คือฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของยูไนเต็ดในรอบหลายปี และเป็นการสร้างความหวังใหม่ให้กับบรรยากาศที่โอลด์แทรฟฟอร์ด หลังทีมมีผลงานย่ำแย่มาอย่างต่อเนื่อง ก่อนเข้าสู่ช่วงสำคัญของฤดูกาลที่ยังเหลืออีก สิบหก นัดในพรีเมียร์ลีก ไม่จบสโคและบัตแท็กทีมสวนลิชาโตได้แล้ว พอสโคและนิกกี้บัตยังเดินหน้าปะทะคารมกับลิซโดมาติเนสกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างต่อเนื่อง โดยรอบนี้บัตออกมาบอกตรงๆถึงแนวรับทีมชาติอาร์เจนตินาว่าโตเป็นผู้ใหญ่ได้แล้ว หลังไม่พอใจกับท่าทีตอบโต้คำวิจารณ์ หลังมีส่วนช่วยให้แมนยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะแมนซิตี้สองต่อศูนย์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา มาติเนสออกมาตอบโต้สโคโดยท้าทายให้คุยกันต่อหน้า หลังเจ้าตัวและบัตเคยแซวเรื่องรูปร่างของเขาก่อนดวลเออร์ลิงฮาแลนด์ถึงขั้นพูดขำๆว่าดาวยิงนอร์เวย์อาจอุ้มเขาวิ่งได้เลยสโคเผยว่าก่อนหน้านี้เคยคุยกับมาติเนสผ่านโซเชียลมีการแลกข้อความกันและถึงขั้นให้เบอร์โทรศัพท์ไปแล้วแต่ก็ไม่เห็นการติดต่อกลับมาแต่อย่างใดด้านบัตรซึ่งเป็น co-host ในพอดแคสต์ The Good The Bad and The Football ออกมาพูดถึงเรื่องนี้แบบตรงไปตรงมาว่ามันก็แค่คำพูดหยอกๆใครๆก็รู้ว่าฮาแลนด์ไม่ได้จะอุ้มเขาวิ่งจริงๆนั่นมันเป็นแค่สำนวนแต่ถ้าใครจะอ่อนไหวขนาดนั้นแค่ได้ยินอะไรจากสื่อหรือพอดแคสต์แล้วถึงขั้นออกมาบอกว่ามาหาฉันที่บ้านสิผมบอกเลยนะโตได้แล้วเถอะถ้าคุณจะอารมณ์ขึ้นทุกครั้งที่มีคนพูดถึงคุณแบบนี้คุณไม่ควรเล่นให้สโมสรใหญ่เพราะถ้าอยู่แมนยูไนเต็ดคุณจะโดนแบบนี้ไปตลอดอาชีพบัตรยังยกประสบการณ์ส่วนตัวสมัยค้าแข้งกับแมนเต็ดและนิวคาสเซิลว่าผมโดนด่ายับเหมือนกันแต่สัปดาห์ต่อมาก็อาจได้ยินเสียงปรบมือไม่มีอะไรเป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างพวกเรากับมาติเนสเลยด้านซาโคยอมรับว่ามาติเนสเล่นได้ยอดเยี่ยมในเกมนั้นแต่ก็ยังมีข้อกังขาอยู่คำวิจารณ์มันกระตุ้นนักเตะผมว่าเราก็ต้องรับเครดิตส่วนหนึ่งกับฟอร์มของเขาเมื่อวันเสาร์นะอย่างไรก็ตามตำนานมิดฟิลด์ทีมปีศาจแดงเตือนว่าเขาเล่นดีแค่นัดเดียวแต่พอคุณเริ่มพูดเยอะเกมฟุตบอลมันชอบย้อนกลับมาทำร้ายคุณเสมอผมยังไม่เปลี่ยนความคิดนะยังไม่แน่ใจว่าเขาจะพาทีมคว้าแชมป์ลีกได้ต้องพิสูจน์ให้เห็นในระยะยาวเกมวันนั้นดีมากจริงแต่คุณต้องทำแบบนั้นให้ได้สม่ำเสมอ ขณะที่บัตรมองว่าปฏิกิริยาของมาร์ติเนสต่อคำวิจารณ์สะท้อนถึงเรื่องสภาพจิตใจพอสมควร พร้อมยกตัวอย่างประสบการณ์ของกลุ่ม Class of เก้าสิบสอง ตอนที่อลันแฮนเซนเคยพูดในรายการ Match of the Day ว่าคุณไม่มีทางประสบความสำเร็จกับเด็กพวกนี้ได้ บัตรเล่าย้อนว่าตอนนั้นผมอายุแค่ สิบแปด ไม่ใช่ ยี่สิบหก หรือ ยี่สิบเจ็ด ผมแทบไม่อยากออกจากบ้านเป็นอาทิตย์ แต่สุดท้ายคุณก็ต้องเข้มแข็งและออกไปพิสูจน์ให้คนดูผิดให้ได้ แฟนแมนยูเดือดรุมจวกสโคและบัตรล้อเลียนลีซานโดมาร์ติเนสก่อนดาร์บี้แมตช์พอสโคและนิกกี้บัตสองอดีตตำนานกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นเป้ากระแสวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนบอลปีศาจแดงหลังแสดงความเห็นเชิงล้อเลียนถึงศักยภาพของลิซานโดมาร์ติเนสในการรับมือกับเออร์ลิงฮาแลนด์ก่อนศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา ทั้งสองร่วมพูดคุยในรายการพอดแคสต์ The Good The Bad and The Football ขณะประเมินโอกาสของยูไนเต็ดในเกมที่ต้องเปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ดรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในรายการดังกล่าวแพดดี้แม็กกินเนสพิธีกรและแฟนบอลยูไนเต็ดแสดงความเห็นว่าทีมอาจได้แรงกระตุ้นจากการเปลี่ยนแปลงภายใต้การคุมทีมของไมเคิ่ลคาริกโดยกล่าวว่าเขามองเห็นโอกาสที่ยูไนเต็ดจะเอาชนะซิตี้ได้ ด้านสโคเห็นพ้องพร้อมเสริมว่าผมพอมองเห็นภาพที่พวกเขาจะชนะซิตี้ได้ซิตี้ตอนนี้ยังไม่ใช่ทีมในระดับเดียวกับที่เคยเป็นพวกเขายังยอดเยี่ยมแต่ดูเหมือนบางอย่างยังไม่ลงตัวอย่างไรก็ตามประเด็นร้อนเกิดขึ้นเมื่อบัตรแสดงความกังวลเกี่ยวกับแนวรับของยูไนเต็ดโดยเฉพาะการรับมือกับฮาแลนด์ดาวยิงที่ซัดไปแล้ว ยี่สิบ ประตูจาก ยี่สิบเอ็ด นัดในฤดูกาลนี้ถ้ายูไนเต็ดได้นักเตะอย่างแฮร์รี่แม็กควายหรือมัตไทเดลิกกลับมาเราน่าจะมีโอกาสแต่กับผู้เล่นอายุน้อยผมไม่อยากเห็นพวกเขาต้องเจอกับฮาแลนด์ จากนั้นสโคเอ่ยชื่อมาร์ติเนสเจอกับฮาแลนด์ก่อนจะแสดงท่าทีไม่มั่นใจขณะที่บัตรกล่าวต่อว่าฮาแลนด์คงอุ้มมาร์ติเนสและวิ่งไปได้เลยเหมือนพ่ออุ้มลูกเล็กๆวิ่งตามถนนสโคหัวเราะและพูดเสริมว่าเขายิงประตูได้แล้วยังโยนเขาเข้าไปในตะข่ายอีกคำพูดดังกล่าวจุดกระแสไม่พอใจในโลกโซเชียลทันทีโดยแฟนบอลจำนวนมากมองว่าสองอดีตแข้งระดับตำนานแสดงความไม่เคารพต่อกองหลังแชมป์โลกซึ่งเป็นกำลังสำคัญในแนวรับของยูไนเต็ดตลอดหลายฤดูกาลที่ผ่านมาแฟนบอลรายหนึ่งโพสต์ข้อความระบุว่ามันแย่มากที่ได้ยินจากคนที่เรียกตัวเองว่าตำนานการล้อเลียนนักเตะแบบนี้พร้อมเสียงหัวเราะเป็นเรื่องน่าอับอาย ขณะเดียวกันแฟนบอลอีกจำนวนไม่น้อยชี้ให้เห็นสถิติการดวลกันจริงระหว่างลิชากับฮาแลนด์ซึ่งดาวยิงทีมชาตินอร์เวย์ไม่สามารถทำประตูได้ ห้าจาก หก เกมที่เผชิญหน้ากันหนึ่งในนั้นเกิดขึ้นสมัยที่มาร์ติเนสค้าแข่งกับอาแจ็คและพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ของฮาแลนด์ส่วนอีก ห้า เกมเกิดขึ้นหลังทั้งคู่ย้ายมาเล่นในเมืองแมนเชสเตอร์โดยฮาแลนด์ทำประตูได้เพียงนัดเดียวคือเกมที่ซิตี้ถล่มยูไนเต็ด หกต่อสาม ในฤดูกาลคว้าทริปเปิลแชมป์ขณะที่อีก ห้า นัดลิชาสามารถหยุดเขาได้ทั้งหมด นอกจากนี้ในแง่ผลการแข่งขันฮาแลนด์ชนะเพียง สองจาก หก เกมที่พบกับมาร์ติเนสและแพ้ไปถึง สี่ นัดยิ่งไปกว่านั้นเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเคยออกมายกย่องมาร์ติเนสอย่างชัดเจนหลังนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพ สองพันยี่สิบสี่ ที่ยูไนเต็ดเอาชนะซิตี้ สองต่อหนึ่ง โดยชี้ว่าแนวรับชาวอาร์เจนไตน์คือความแตกต่างของเกมลิซานโดร มาร์ติเนสคือหนึ่งในเซนเตอร์แบ็ก top five ของโลกเขาเป็นคนสร้างความแตกต่างในเกมนี้ด้วยการผ่านบอลทะลุแนวรับของเรากวาร์ดิโอล่ากล่าวในเวลานั้น ลุ้นคุมแมนยูโอลิเวอร์กลาสเนอร์ยันชัดเจนขออำลาคริสตัลพาเลซหลังจบฤดูกาลนี้เพื่อไปหาความท้าทายใหม่กลาสเนอร์เป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะได้มาเป็นกุนซือถาวรคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดร่วมกับแกเรธ เซาเกตอดีตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษและไมเคิ่ล คาร์ริกที่เวลานี้เป็นนายใหญ่ขัดตาทัพให้กับปีศาจแดงไปจนจบฤดูกาลนี้โอลิเวอร์ กลาสเนอร์คอนเฟิร์มแบบเป็นทางการว่าจะไม่ต่อสัญญากับคริสตัลพาเลซและออกจากตำแหน่งหลังจบฤดูกาลนี้สัญญาของกลาสเนอร์เหลืออีกแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นและช่วงที่ผ่านมาก็ไม่มีวี่แววว่าการต่อสัญญาจะเกิดขึ้นท่ามกลางข่าวว่าเขาจะออกจากตำแหน่งกุนซือพาเลซหลังจบฤดูกาลแล้วล่าสุดกลาสเนอร์ก็ยืนยันในงานแถลงข่าวก่อนเกมพบกับซันเดอร์แลนด์ว่าเขาแจ้งให้สโมสรทราบตั้งแต่เดือนตุลาคมว่าอยากออกจากตำแหน่งเพื่อไปหาความท้าทายใหม่ ผมบอกกับสตีฟแพริชว่าผมมองหาความท้าทายใหม่กลาสเนอร์เผยกับนักข่าวมันเป็นความรู้สึกของผมหลังจากทุกๆสิ่งผมบอกกับเขาในเดือนตุลาคมว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับตลาดซื้อขายผมเกลียดหากมีการเขียนข่าวที่ไม่เป็นจริงขึ้นมาเป็นเรื่องยากสำหรับผมในการตอบโต้ข่าวนะเรามีความสัมพันธ์อันยอดเยี่ยมและพูดคุยถึงสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อพาเลซอยู่เสมอผมไม่ได้คุยกับสโมสรอื่นเลยผมบอกกับนักเตะสัญญากับพวกเขาผมจะทุ่มเทเต็มที่เพื่อกวาดแต้มเป็นสถิติเราจะทำทุกทางเพื่อคว้าแชมป์อีกสักรายการมาสู่ถิ่นเซลเฮิร์ตพาร์คเราจะทำเต็มที่นะสำหรับนักเตะถ้าสู้ฝ่ายเดียวจะเป็นเรื่องยากแต่ถ้าร่วมมือกันก็เป็นไปได้ผมจะทำทุกทางเพื่อนำแชมป์อีกถ้วยมาสู่สโมสรและทำให้ทีมพบกับพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ดีที่สุดตอนนี้ปราสาทเรือนแก้วรั้งอันดับ สิบสาม ในพรีเมียร์ลีกแต่ก็ไม่ได้ตามหลังโซนยุโรปมากนักแถมพวกเขากรุยทางไปจนถึงรอบน็อกเอาท์ในคอนเฟอเรนซ์ลีกแล้ว หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ